สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับก็มาพบกับแอดหลองเช่นเคยในคลิปที่สองนะครับผมกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่สิบสองนะครับ เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้ก็เป็นสูตรสองเม็ดมัดรวมสีนอยเช่นเคยนะครับ สำหรับแนวทางนะครับแนวทางโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆก็ถือว่ามาในหนึ่งคู่นะครับมาในหนึ่งคู่แต่ว่า ไม่มาในในรอบที่เน้นให้นะครับพี่ๆ นะครับไม่มาในในรอบที่เน้นให้นะครับผมเน้นไปในรอบพิเศษนะครับเมื่อวานนี้ไม่มานะครับรอบพิเศษ มาแค่ตัวเด่นในเลขหน้านะครับพี่ๆก็เฉพาะกิจนะครับผลที่ออกนะครับสี่ หก ห้ากับสาม เก้านะครับก็มาในเด่นเก้านะครับน้อยแรก นะครับ ส่วนรอบพิเศษนะครับที่ผมเน้นให้นะครับก็มาในเด่นเก้านะครับเก้า เจ็ด หกกับสาม เจ็ดนะครับก็มาในเลขหน้าตัวเด่นนะครับผมตัววิ่งรูดนี้ไม่มานะครับมาแค่ตัวเด่นนะครับพี่ๆส่วนรอบปกตินะครับผมเจ็ด สอง สี่กับหนึ่ง หกนะครับก็มาเข้าสอง สี่ตรงๆนะครับ แต่ไม่ใช่ตัวที่ผมเน้นให้นะครับในรอบปกติถ้าใครตามเนาะนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี หนึ่ง แปด เจ็ดกับหก สามนะครับอันนี้ไม่มีนะครับเมื่อวานนี้สามกับหกเดินดีมากนะครับพี่ๆ เนาะสาม สามกับหกแล้วก็เจ็ดด้วยนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ หนีหนีของเราหมดเลยนะครับตัวเด่นที่เราให้ให้ไปนะครับหลุดนะครับมาแค่หนึ่งคู่นะครับในสอง สี่นะครับในเลขในรอบปกตินะครับ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับ ก็มีคำเตือนเช่นเคยนะครับก่อนไปรับชมนะครับผม ตัวเลขทุกตัวนะครับได้มาจากสูตรคำนวณนะครับพี่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆในโค้งสุดท้ายวันนี้ตัวเด็ดนะครับ ตัวเด่นผมให้ไปที่เลข สี่แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ สายวิ่งสายลูดนะครับ สายวิ่งสายลูดผมให้ไปที่เลขสี่นะครับพี่ๆเด่นสี่เด่นหนึ่งวิ่งลูดที่สี่นะครับเด่นหนึ่งนะครับก็จะมี หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แล้วก็หนึ่ง เจ็ดนะครับ ส่วนในเด่นสี่นะครับก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่สาม สี่ห้า แล้วก็สี่เก้านะครับพี่ๆ ส่วนที่จะเน้นให้สำหรับในรอบนี้ ผมให้ไปในรอบ พิเศษนะครับพี่ๆรอบพิเศษ ลองรอบปกตินะครับ ก็คือเน้นไปในรอบพิเศษนะครับลองในรอบปกตินะครับ สำหรับสี่กับหนึ่งนะครับ ส่วนที่จะเน้นให้ นะครับ ส่วนที่จะเน้นให้ ส่วนที่ผมจะเน้นให้นะครับ ก็จะมีในหนึ่ง เจ็ด หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้านะครับ สี่สาม แล้วก็สี่ห้านะครับ ก็นี่เลยนะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ สามตัวผมจะให้ไปที่เลขสี่นะครับพี่ๆก็จะเป็น สี่หนึ่งเจ็ด สี่ ห้านะครับสี่สี่ห้า สี่หนึ่งเจ็ดนะครับสำหรับเลขชุดสามตัว นะครับก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับพี่ๆถ้าตัวเลขใจตรงกันนะครับค่อยตามนะครับถ้าตัวเลขไม่ถูกใจนะครับสามารถเลื่อนผ่านได้นะครับไม่ว่ากันนะครับพี่ๆ เพราะว่าเราแนวทางแนวทางไหนดีนะเราก็เลือกชมแนวทางในแอดท่านนั้นนะครับก็แค่พี่ๆเข้ามาชแวบเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันนะครับแอดก็มีกำลังใจแล้วนะครับเห็นยอดวิวยอดไลค์นะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ